หรือว่า
ปกติผมเติมแค่สามสี่เองนะ
สาม ถ้าไม่สี่สิบก็สามแปดนะ
อ๋อ พอแล้วครับทั้งนั้น
ยาง
เอ๊ะแล้วทำไมมันดูแค่
<laughs> ยางแข็ง
แก้มมันเตี้ย
ไม่แก้มมาเตี้ยดูยางอ่ะ
ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่ง
เออมันเหมือนอ่อนนะแต่ไม่มันไม่อ่อนไง มันเหมือนอ่อนแต่มันไม่อ่อน
ผมให้เขาเติมสามสามสามสี่อะไร จะถึงสี่สิบเลยเหรอ
นี่ อันนี้สามในเนาะ
สามเท่าไหร่ครับ
น่าจะสามสิบ
อ๋อผมเอาสักสามสี่ครับ
แล้วฝั่งนู้นปล่อยออกเนาะ
ครับ
นี่ ไป เจ๋ง สองแท่ง
ล้อหลังอะเติมไหม
แล้วหลังเท่าไหร่ครับพี่
ล้อหลังไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
ล้อหลังนี่ เดี๋ยวมันนั่นเปี้ย ไม่บรรทุกอะไรล้อหลัง
ส่วนตัวนี้ ปล่อยออก เอา เท่ากันแล้ว
ผมว่า มันยังไม่คงที่หรือเปล่าพี่
เพราะว่า ไม่เพราะว่า เราเสียบ เราเสียบปุ๊บลมมันมาอยู่ตรงนี้ที่สายนี้พอเราปล่อยปุ๊บในนี้มันก็ขาดลมแล้ว
อืม
โอเค
ได้ครับ
มาย้ายออกไป โอเค
โอเคไปแล้วครับขอบคุณครับ